อยากไปรักษาตัวต่างประเทศแบบท่าน CEO ฮงแฮอิน ในเรื่อง Queen of Tears จากซีรีส์ของ TVN ที่มาฉายในประเทศไทยผ่าน Netflix ต้องทำยังไงบ้าง วันนี้ Not the Star จะเล่าให้ฟัง หลายๆคนคงสงสัยว่าถ้าจำเป็นต้องบินไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ เหมือนในเรื่องของ Queen of Tears ที่ต้องพา CEO ฮงแฮอินไปรักษาตัวที่ต่างประเทศที่ยุโรป บริษัทประกันชีวิตในเมืองไทยสามารถส่งตัวเราไปรักษาที่ต่างประเทศได้หรือเปล่า วันนี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นมารู้จักเทคโนโลยี EUS นะครับที่ใช้ส่องกล้องเพื่อดูชิ้นเนื้อในการรักษาท่าน CEO ฮงแฮอินกันก่อนนะครับว่าเทคโนโลยีตัวนี้คืออะไรนะครับ ที่เอาเข้ามารักษาในการเจ็บป่วยของท่าน CEO ฮงแฮอินนะครับเทคโนโลยี EUS นักอัลตราซาวด์นะครับเป็นการส่องกล้องดูดชิ้นเนื้อออกมานะครับโดยปกติจะใช้ส่องกล้องร่วมกับเทคโนโลยีคลื่นความถี่สูงนะครับเพื่อวินิจฉัยโรคทางด้านกระเพาะอาหารนะครับทางด้านลำไส้นะครับแต่ในเรื่องของ Queen of Tears นะครับจะถูกนำมาใช้ในเรื่องของการดูชิ้นเนื้อที่มาจากทางสมองนะครับโดยเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับจะเป็นการตัดก้อนชิ้นเนื้อออกมาเพื่อวินิจฉัยว่าเป็นเนื้อร้ายจริงหรือเปล่านะครับเทคโนโลยี EUS นะครับอัลตราซาวด์นะครับมันเป็นการส่องกล้องดูดชิ้นเนื้อนะครับโดยส่วนใหญ่อย่างที่เรียนไปแล้วก็คือมันจะเป็นเทคโนโลยีที่ต่างชาติทางด้านยุโรปนะครับเอามาวินิจฉัยชิ้นเนื้อนะครับโดยอาจจะส่องกล้องลงไปทางปากหรือทางทวารหนักนะครับเพื่อตัดชิ้นเนื้อทางส่วนของลำไส้นะครับเอามาวินิจฉัยว่าเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่านะครับโดยท่อที่ส่งไปนะครับผ่านเทคโนโลยีของ EUS นะครับสามารถงอได้ตามโครงสร้างของลำไส้เราได้ด้วยนะครับทำให้ง่ายต่อการตัดชิ้นเนื้อออกมาวินิจฉัยรอยโรคนะครับว่าเรามีโอกาสเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่านะครับในเรื่องของ Queen of Tears นะครับจะเป็นการตัดชิ้นเนื้อผ่านการเจาะรูผ่านสมองเข้าไปนะครับเพื่อรักษาเนื้องอกที่สมองของท่าน CEO ฮงแฮอินนะครับโดยแผลที่ได้นะครับจะมีการผ่าตัดเจาะรูเพียง 3-4 ตำแหน่งนะครับโดยแผลที่ออกมานะครับจะมีรูเพียง 0.5 ถึง 1 เซนติเมตรเท่านั้นเองโดยกล้องที่ใช้ในการรักษาแบบ EUS นะครับเขาเรียกว่ากล้อง Echo Endoscope นะครับกล้องนี้จะมีความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับจากข้อมูลที่ผมค้นมาเนี่ยนะครับก็สามารถทำให้เห็นรายละเอียดของหลอดเลือดเส้นประสาทได้อย่างชัดเจนนะครับมีความปลอดภัยสูงเสียเลือดน้อยนะครับเพราะว่าเจาะรูเพียง 0.5 ถึง 1 เซนแค่นั้นเองนะครับทำให้การพักรักษาตัวในโรงพยาบาลค่อนข้างน้อยอย่างที่เห็นในซีรีส์นะครับก็คือหลังจากพักรักษาตัวแล้วท่าน CEO ฮงแฮอินก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยครับโดยการใช้เวลาในการผ่าตัดเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองโดยการรักษาแบบ EUS Ultrasound นะครับจะส่งผลต่ออวัยวะภายในเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับพักรักษาตัวในโรงพยาบาลในระยะสั้นฟื้นตัวได้เร็วกว่าการเปิดกะโหลกเจาะสมองออกมาเพื่อทำการรักษานะครับเพราะว่า เจาะรูเพียง 0.5 ถึง 1 เซนติเมตรเท่านั้นเองทำให้พักรักษาตัวใช้เวลาค่อนข้างน้อย เพียงไม่กี่วันในโรงพยาบาลเท่านั้นเอง ซึ่งปกติจะต้องทำการพักฟื้นหลายๆสัปดาห์นะครับล่าสุดในตอนนี้นะครับ การรักษาด้วยเทคโนโลยีอัลตราซาวด์นะครับทั้งระบบสมองตอนนี้ในทางการแพทย์นะครับยังเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ในหนังทำให้เราต้องหันกลับมาศึกษาเพิ่มเติมว่ามีโอกาสความเป็นไปได้สูงที่จะมาใช้ในเรื่องของเนื้อร้ายที่พบจากสมองนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยี EOS นี้โดยส่วนใหญ่จะใช้กับการเป็นเนื้องอกหรือเนื้อร้ายบริเวณลำไส้ระบบทางเดินอาหารเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าในหนังจะพูดถึงการผ่าตัดเนื้อร้ายเนื้องอกที่ทางสมองนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดเป็นเนื้องอกเนื้อร้ายในส่วนของลำไส้นะครับ ถ้าไป search ดูใน Google นะครับ จะเห็นว่ามีโรงพยาบาลในไทยหลายโรงพยาบาลที่ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีหลากหลายนะครับ ประมาณสักเกือบ10 โรงพยาบาลในไทยได้ครับ ที่ใช้การรักษาแบบนี้กับผู้ป่วยในไทยนะครับ แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้การรักษาแบบที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศ หรือรักษาตัวที่ต่างประเทศจริงๆนะครับสำหรับเมืองไทยประกันชีวิตก็จะมีแผนประกันสุขภาพที่ชื่อว่า Elite Plus นะครับ Elite Plus ก็คือจะเป็นแผนประกันสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ จะมีแผนให้เลือกในวงเงินที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 20 ล้าน 40 ล้าน 75 ล้าน ถึงสูงสุดถึง 100 ล้านบาทต่อปีนะครับ โดยซื้อความคุ้มครองแบบครอบคลุมทั่วโลกเป็นสัญญาเพิ่มเติมนะครับ หรือระบุโซนทวีปที่เราต้องการรักษาได้ แต่ทั้งนี้ตามปกติของประกันสุขภาพโดยทั่วไปก็ต้องไม่มีรอยโรคหรือเจ็บป่วยมาก่อนที่จะทำประกันนะครับ อย่างที่เรียนไปในตอนต้นก็คือเทคโนโลยี EUS Ultrasound นะครับ ในเมืองไทยมีการรักษาแล้ว แต่ยังเป็นการรักษาโดยส่วนใหญ่ที่ระบบทางเดินอาหารระบบลำไส้นะครับ สามารถรักษาได้ หรือถ้าจำเป็นจริงๆ ถ้าต้องไปรักษาในตัวในต่างประเทศนะครับ อยากจะให้ลองคำนวณเบี้ยในอายุของเพื่อนๆเอง ทั้งนี้เพราะว่าการคำนวณเบี้ยที่จะให้ได้ตัวเลขแม่นยำนะครับ ต้องดูที่อายุของเพื่อนๆ อาชีพ รวมถึงแผนประกันสุขภาพว่าเราจะเลือกวงเงินการรักษาที่ 40 ล้าน 75 ล้าน หรือ 100 ล้านต่อปี ต้องชำระเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวทั้งหมดเนี้ยส่งข้อมูลมาทาง inbox ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมคำนวณเป็นตัวเลขที่เป๊ะๆในแต่ละบุคคลให้นะครับ ผ่าน inbox เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแบบประกันแบบนี้วงเงินการรักษาแบบนี้ เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่าค่อนข้างต้องราคาสูงน่าดูใช่ไหมครับ ไม่ใช่แล้วครับ ถ้าเป็นอายุ 25 ปี เริ่มต้นเบี้ยประกันที่ราวๆ 60,000 ถึง 70,000 บาทต่อปีเท่านั้นเองครับ มีวงเงินการรักษาถึง 100 ล้านบาทต่อปีนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอาชีพ เพศ แล้วก็ถ้ามีประวัติการรักษาหรือมีโรคประจำตัวก็จะมาคำนวณร่วมด้วยนะครับ ก็ถ้าอยากต้องการสอบถามเบี้ยประกันสำหรับตัวบุคคลสำหรับอายุของเพื่อนๆเอง ก็สามารถคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ กด repost ด้วยนะครับ ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันความประทับใจสำหรับคุณ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับ Not the Star